ยี่สิบแปด มิถุนาช่อง ป.ปลา มาขายเหรียญ อี พี ที่ สี่ร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ยินดีต้อนรับ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านนะฮะเข้าสู่ อี พี ป.ปลา มาขายเหรียญ อี พี ที่ สี่ร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ในวันที่ ยี่สิบแปด เดือนมิถุนายนปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ป.ปลา มารายงานตัวสวัสดี เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านนะฮะขอต้อนรับเข้าสู่ อี พี ป.ปลา มาขายเหรียญ อ่ะก็สวัสดีทุกคนแล้วก็ขอบคุณ อี พี ทุกๆ อี พี ที่ผ่านมาด้วยเนาะที่ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านยังให้การต้อนรับแล้วก็สนับสนุนช่องของป.ปลา เอฟ ซี ฮะสำหรับนักสะสมท่านใดที่ เข้าไลน์ไม่เป็นเล่นไลน์ไม่เก่งอะไรประมาณนี้ป.ปลาก็มีเบอร์โทรขึ้นไว้ที่หน้าจอเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะอ่าแต่ว่าไลน์เบอร์โทรช่องทางการติดต่อนั้นอาจจะขึ้นอยู่ท้ายคลิปโอเคเนาะเพราะเป็นคลิปวิดีโอที่ค่อนข้างยาว เอฟ ซี ครับป.ปลาพยายามจะประหยัดเวลานิดนึง <laughs> ก็ก็จะมี เบอร์โทร เอฟ ซี ครับถ้าไม่ขึ้นตรงต้นคลิปเลยก็จะไปขึ้นอยู่ท้ายคลิปเรามีทั้งเบอร์โทรสำหรับนักสะสมที่ต้องการซื้อเหรียญโดยเฉพาะสำหรับใครที่ขายเหรียญนั้น เอฟ ซี ห้าก็คือเราไม่มีเบอร์โทรให้เราอยากให้ส่งรูปเหรียญไปที่ ไอ ดี ไลน์ ประมาณนั้นเนาะสำหรับใครที่ซื้อเหรียญ เอฟ ซี ห้า ป.ปลามีทั้ง ไอ ดี ไลน์ แล้วก็มีเบอร์โทรให้เลยเนาะบางคนนั้นเขาเข้าไลน์ไม่เป็นเล่นไลน์ไม่เก่งฮะโทรเข้ามาหาแอดมินแล้วก็พูดคุยปรึกษากับแอดมินได้เลยเนาะประมาณนั้นเดี๋ยวป.ปลาเริ่มแบ่งปันเหรียญกันเลยดีกว่าเวลาจะได้ไม่ต้องสิ้นเปลืองมากนักคลิปเดียวจะได้ไม่ยาวเกินไปโอเคเนาะด้านบนสุด เอฟ ซี ฮะด้านบนสุดเป็นเหรียญ สิบ บาทสองสีหมุนเวียนฮะผ่านการใช้งานแบบนี้เลยปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ใครอยากได้เหรียญละสิบแปดบาทเหรียญละสิบแปดบาทอย่าลืมเก็บสะสมกันนะ เอฟ ซี ปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบสี่หลังจากนั้นเป็นปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบสามโอเคไหมฮะเหรียญละยี่สิบบาทเท่านั้นเองเหรียญละยี่สิบบาทเป็นสภาพผ่านการใช้งานผิวเดิมน่าเก็บสะสมหลังจากนั้นขยับมาดูที่ปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบสี่ช่วงนี้กระแสราคาเหรียญสิบบาทปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบสี่ป.ปลาว่าเขาแรงอยู่นะ เอฟ ซี นะนะเขาอ่า อ่าเริ่มเก็บสะสมกันเลยปีสำหรับปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบสี่เป็นกระแสความนิยมเนาะใครอยากได้ฮะเหรียญละสี่สิบบาทแล้วก็ขยับมาดูปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบสองก็เหรียญละสี่สิบบาทเช่นเดียวกัน ป.ปลามีมาสองเหรียญ <laughs> สำหรับเหรียญมีเรือหนึ่งเหรียญแล้วก็เนื้อเกินหนึ่งเหรียญ F นะฮะมีเรือเหรียญละประมาณยี่สิบห้าบาท นะ หลังจากนั้นเนื้อเกินนี่มีขนาดค่อนข้างใหญ่เลยเอาเหรียญนี้ก็ประมาณสามสิบบาท ไปคุยกับแอดมินเอาป.ปลาจะขยับถอยหลังเลยเนาะมาดูเหรียญยี่สิบห้าสตางค์รวงข้าวสภาพเป็นเหรียญผ่านการใช้งานแต่ว่าสภาพคล้ำสวยเลยทีเดียว เอฟ ซี ฮะเอาใครอยากได้ป.ปลาให้ไปเหรียญละ เหรียญละอ่าเขาสวย เอฟ ซี ฮะไม่ใช่ผ่านการใช้งานสเปะสปะนะ เนี่ยอ่ะเอาไงกันดี เอฟ ซี ฮะมีผ่านการใช้งานกับมีเหรียญเก่าเก็บไม่ผ่านการใช้งาน อ่ะป.ปลาให้ไปเลยเหรียญละ เอาไปเถอะ อี พี นี้ เอฟ ซี ฮะสวยงามเลยเอาเหรียญละเหรียญละหนึ่งบาทเท่านั้นเองเอาไปก่อนนะหนึ่งบาท เอฟ ซี ฮะยี่สิบห้าตังค์รวงข้าวแต่ตรงนี้เป็นเหรียญเก่าเก็บ เอฟ ซี ฮะเก่าเก็บไม่ผ่านการใช้งานถ้าผ่านก็ผ่านน้อยมากๆอะไรประมาณนี้มีแค่ล็อตสุดท้ายแล้วล่ะนะสภาพเก่าเก็บแบบนี้นะ เอฟ ซี มีล็อตสุดท้ายแล้วล่ะนะก็เป็นเหรียญถ้าบอกว่าผ่านการใช้งานก็จะน้อยจัดๆลองสังเกตดูเอา เอฟ ซี ฮะเพราะเนื้อทองเหลืองเนี่ยเขาล้างไม่ได้อยู่แล้วนะล้างแค่ออกความสวยอย่างงี้ค่อนข้างยากเลยทีเดียวจะซีดไปเลยโอเคเนาะอ้าวผ่านการใช้งานตรงนี้เหรียญละหนึ่งบาทตรงนี้เหรียญละสี่บาทเท่านั้นเอง เอฟ ซี นะถ้าหากไม่ผ่านการใช้งานสภาพแชมป์รู้สึกกำลังจะจะไม่มั่นใจจะมาหรือเปล่า เอฟ ซี ฮะอ่ะโอเคเอาแค่ตรงนี้ก่อนเนาะเอาเหรียญละสี่บาทเท่านั้นเองนะเหรียญละสี่บาทหลังจากนั้นมาดูผ่านการใช้งานห้าสิบสตางค์เหรียญละหนึ่งบาทเอาไปกันก่อนนะแล้วก็ไม่ผ่านการใช้งานหรือว่าผ่านการใช้งานน้อยบวกเก่าเก็บ เอฟ ซี ฮะก็เหรียญละสี่บาทนะเอาง่ายๆเลยทั้งห้าสิบสตางค์แล้วก็ยี่สิบห้าสตางค์เก่าเก็บผ่านการใช้งานน้อยเหรียญละสี่บาทผ่านการใช้งานแล้วเหรียญละหนึ่งบาทเท่านั้นเอง ขยับลงมาดูเหรียญยี่สิบบาทนิกเกิลหรือว่าเหรียญยี่สิบบาทสีเดียว เอฟ ซี ฮะปะปามีมาห้าวาระไม่ซ้ำสภาพรุ่นนิกเกิลน้ำลุงจับมีกี่ชุดเนี่ยเอาเอานับวาระก่อนเนาะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เอฟ ซี เดี๋ยวแป๊บนึงโอ้ยโทษที เอฟ ซี ฮะ ตั้งกล้องผิดอันนี้เป็นเหรียญยี่สิบบาทที่ลึกสมัยรัชกาลที่สิบเหรียญยี่สิบบาทที่รุ่นใหม่ เอฟ ซี เออปะปา ปะปาถ่ายกล้องถ่ายวิดีโอผิดอ่ะ เอฟ ซี ฮะเนี่ยเอาด้านหน้าอย่างนี้ด้านหลังแบบเนี้ย รู้สึกว่าจะเป็นล็อตสุดท้ายของวันนี้แหละจะเข้ามาใหม่ไหมก็ไม่มั่นใจอ่ะโอเค เอฟ ซี ฮะเหรียญละยี่สิบห้าบาทเนี่ยไล่มานะวาระหนึ่งแล้วก็มีวาระนี้อีกก็เหรียญละยี่สิบห้าบาทเช่นเดียวกันนะ เอาใครอยากได้ฮะเป็นล็อตสุดท้ายและสำหรับ อี พี นี้เว้นแต่จะเข้ามาใหม่ติดมาเรื่อยๆไหมก็ต้องถามแอดมินดูโอเคไหมฮะนี่ <coughs> นี่คือเหรียญยี่สิบบาทของสมัยรัชกาลที่สิบของเรานะเหรียญละยี่สิบห้าบาทเท่านั้นเองนะปะปาถ่ายทอดเสร็จผิดไปเมื่อกี้นี้อ่าโอเคใครอยากได้เหรียญละยี่สิบห้าบาทเท่านั้นเอง หลังจากนั้นขยับมาดูฮะผิวนิกเกิลน้ำลุงจับไม่ผ่านการใช้งานประมาณนี้แหละ เอฟ ซี ฮะอ่ะไล่มาเลยเนาะนี่คือเหรียญยี่สิบบาทสมัยยี่สิบบาทที่สมัยรัชกาลที่เก้า ห้าวาระไม่ซ้ำ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้ารุ่นนิกเกิลน้ำลุงจับ เอฟ ซี ฮะมีอยู่หนึ่งชุด สองชุด สามชุด เมื่อวานเหรียญเข้ามาเยอะเลย เอฟ ซี ฮะสามชุดสี่ชุด ห้าชุด มีกันอยู่ห้าชุด เอฟ ซี ฮะสำหรับผิวนิกเกิลน้ำลุงจับห้าวาระไม่ซ้ำใครอยากได้ฮะเหรียญละสามสิบบาทก็โดนชุดละสามห้าสิบห้าชุดละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นเอง เอฟ ซี ฮะไปพร้อมตลับใหม่สวยงามกันเลยนะไปถึงเก็บรักษาได้เลยประมาณนี้เนาะอ่ะห้าวาระไม่ซ้ำยี่สิบบาทนิกเกิลรุ่นน้ำลุงจับ เอฟ ซี ฮะ โอเคไหมสภาพเหรียญก็ถือว่าไม่ผ่านการใช้งานแบบนี้เนาะที่ปอปาเคยขายแบ่งปันกันไปอ่ะโอเคไหมฮะ <coughs> ชุดละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทเท่าเองมีกันอยู่ห้าชุดแล้วก็มาดูของเมื่อกี้ถึงไหนละ อ่าถึงของพระราชินีพันปีหลวงใช่ไหมอ่าเหรียญละสี่สิบบาท เหรียญละสี่สิบบาทวาระเดียวกันเนี่ย เอฟ ซี เนาะแล้วก็มีอยู่สามเหรียญนะอ่ะวาระเนี่ยเหรียญละสี่สิบบาทแต่พอมาวาระเนี่ย เอฟ ซี ฮะอ่าวาระนี้รู้สึกว่าปะปาวางผิดไปด้วยใช่ไหมปะปาไม่มั่นใจจิ๊บขยับก่อนนะอ่ะเหรียญเนี่ยรู้สึกว่าจะประมาณเหรียญละ อันนี้น่าจะประมาณ แปดสิบ เก้าสิบ เอฟ ซี สองวาระเนี่ยไปคุยกับแอดมินเอานะนะคุยกับแอดมินสำหรับสองวาระนี้แต่ปะปามั่นใจว่าวาระเนี่ยนะเขาราคาไม่สูงเท่าสองวาระนี้นะเนี่ยไม่แปดสิบก็เก้าสิบ เอฟ ซี นะฮะสองวาระนี้อ่าเหรียญของพระราชินีพันปีหลวงอันนี้เป็นแบบ เป็นแบบยี่สิบบาทใช่ไหมเอออันนี้ยี่สิบบาทที่ระลึกนะแต่ปะปาเลือกจะทำเหรียญของพระราชินีพันปีหลวง เอฟ ซี ฮะหลังจากนั้นก็มีสองเหรียญนี้รู้สึกว่าจะเป็นสิบบาทที่ลึกนะโอเคไหมฮะอันนี้หน้าเหรียญสิบบาทที่ลึกอันนี้ยี่สิบบาทที่ลึกยี่สิบบาทเหรียญละสี่สิบบาท สิบบาทประมาณ แปดถึงเก้าสิบ บาท เอฟ ซี ฮะน่าเก็บสะสมเหรียญของพระราชินีพันปีหลวงเขาเริ่มเก็บกันเยอะแล้ว เอฟ ซี นะใครยังไม่มีก็ลองพิจารณาดูเอาเนาะหลังจากนั้น เอฟ ซี ฮะ <coughs> ตรงนี้จะเป็นผิวอ่านิกเกิลน้ำลุงใช่ไหมที่ปะปาถ่ายทอดไปแต่มาแถวนี้ เอฟ ซี ฮะมีกันอยู่สามชุดอ่ะสังเกตดูเอาอันนี้รุ่นอ่านิกเกิลน้ำทองนะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้ามีกันอยู่หนึ่งชุด สองชุดปอปามีมาฝากแค่สามชุดเท่านั้นเอง เอฟ ซี ฮะเดี๋ยวปอปาตั้งกล้องตรงตรงๆให้จะได้ดูนะด้านบนเนี่ยที่ถ่ายทอดไปแล้วนั้นเป็นรุ่นผิวนิกเกิลน้ำลุงแต่ด้านล่างนี้เป็นนิกเกิลน้ำทอง เอฟ ซี ฮะ นี่คือการนำเสนอจากช่องของปอปาเนาะเอาใครอยากได้ฮะ เอฟ ซี ฮะนิกเกิลน้ำทองแถวล่างนี้ไม่ผ่านการใช้งานนิกเกิลน้ำทอง เอฟ ซี ฮะชุดละหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าบาทใช่ไหมหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าเพราะว่าเหรียญละสามสิบห้าบาทนะแต่ว่าอ่ะไม่เป็นไรมีแค่สามชุดปอปาลดเหลือชุดละหนึ่งร้อยเจ็ดสิบบาทเท่านั้นเองไม่เข้ามาบ่อยเลย เอฟ ซี นะเขาก็ไม่ค่อยเข้ามาบ่อยนี่เป็นการนำเสนอจากช่องของปอปาโอเคเนาะอ่ะนิกเกิลน้ำทอง เอฟ ซี ฮะเหรียญละสามสิบห้าบาทก็จะโดนเจ็ดสิบ เจ็ดสอง สิบสี่เอามาบวกสามสิบห้าก็หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าใช่ไหมฮะห้าวาระแต่ปอปาคิดวันนี้ชุดละหนึ่งร้อยเจ็ดสิบบาท หนึ่งร้อยเจ็ดสิบบาทเท่านั้นเองเอาใครอยากได้ฮะรุ่นนิกเกิลน้ำทองจับด้านบนปนเป็นนิกเกิลน้ำลุงอ่ะสังเกตดูให้ดีนะฮะอ้าวด้านล่างนะ อ่ะห้าวาระไม่ซ้ำนิกเกิลน้ำทองมีกันอยู่สามชุดชุดละหนึ่งร้อยเจ็ดสิบบาทเท่านั้นเองอ่ะโอเคเนาะหลังจากนั้นเรามาดูชุดละแปดสิบบาท เอฟ ซี ฮะสำหรับเหรียญชุดกาญจนาภิเษกนะก็ชนิดราคาหน้าเหรียญหนึ่งสตางค์ห้าสตางค์และสิบสตางค์เนื้ออลูมิเนียม เอฟ ซี ฮะใครอยากได้นะไม่ผ่านการใช้งานชุดละแปดสิบบาทเท่านั้นเอง ขยับเลย เอฟ ซี ฮะเรามาดู ห้า อา เหรียญยี่สิบบาทสภาพนิกเกิลน้ำทองเหรียญละห้าสิบบาทเท่านั้นเองนะยี่สิบบาทที่ลึกกาญจนาภิเษกน่าเก็บสะสม เอฟ ซี ฮะน่าเก็บสะสมมีกันแค่สองเหรียญโอเคเนาะหลังจากนั้นมาดูห้าบาทที่ลึกสมเด็จย่าได้รับความนิยมอันดับที่สอง สามเหรียญนี้ฮะสภาพความสวยงามทิ้งกันไม่ได้เลยนะมาพร้อมเพียงกันสามเหรียญเลย เอฟ ซี ฮะสภาพค่อนข้างสวยกันเลยทีเดียวนะผิวนิกเกิลน้ำทองจับใครอยากได้วันนี้สำหรับ อี พี นี้ปะปาให้ไป เอฟ ซี ฮะเหรียญละหนึ่งร้อยบาทเท่านั้นเองนะเหรียญละหนึ่งร้อยบาทเท่านั้นเองก็ได้กันมาเรื่อยๆ เอฟ ซี ฮะส่วนใหญ่นะก็จะเข้ามากันอ่ามาอย่างละเหรียญสองเหรียญแต่มาหลายเจ้าไงก็มาชนกันปุ๊บวันหนึ่งก็อาจจะได้เข้ามาประมาณอย่างนี้โอเคเนาะอ่ะมีสามเหรียญ เอฟ ซี ฮะเหรียญละหนึ่งร้อยบาทรุ่นนิกเกิลน้ำทองจับหลังจากนั้นเหรียญละสามสิบห้าบาทเท่านั้นเอง เอฟ ซี ฮะเพราะปาปามีแค่สามเหรียญส่งต่อให้นักสะสมฮะมีขาแว่นแต่ว่าสภาพผิวเหรียญก็อยู่ระดับที่เหรียญละสามสิบห้าบาทปะปาให้ไปเลยโอเคเนาะหนึ่งบาทพญาครุฑปีหนึ่งเจ็ดมีขาแว่นสภาพของแว่นนั้นอยู่ที่สามสิบห้าบาทราคาของเหรียญเมื่อวานกับวันนี้หรือว่าพรุ่งนี้ชนิดราคาเดียวกันราคาเหรียญก็อาจไม่เท่ากัน เอฟ ซี ฮะขึ้นอยู่กับสภาพผิวเหรียญแล้วก็สภาวะตลาดเหรียญบ้านเราด้วยโอเคเนาะน่าเก็บสะสมเป็นอย่างมาก เอฟ ซี ฮะเวลาเข้ามาทีโอ้โหเคยมากันแบบเป็นชุดเลยก็มีนักสะสมมาส่งกันเป็นชุดเลยสำหรับเหรียญ ห้าสิบ บาทที่ลึก เอฟ ซี ฮะห้าสิบ บาทที่ระลึกตรงนี้เป็นเนื้อนิกเกิลนะเนื้อนิกเกิลแล้วก็รู้สึกจะได้เหรียญเงินมาเหรียญหนึ่งเอาตรงเนื้อนิกเกิลก่อนพร้อมราคาเนาะอ่ะ เอฟ ซี ฮะห้าสิบ บาทที่ลึกเป็นเหรียญนิกเกิลขนาดใหญ่ใครอยากได้ฮะของพระราชินีพันปีหลวงอ้าววันนี้ป้าปามีมาฝากอีกชุดหนึ่งระดับนี้หลายเหรียญเลยไม่ใช่ชุดมีหลายเหรียญเลย เอฟ ซี ฮะอ้าวของพระราชินีพันปีหลวง เอฟ ซี ฮะเหรียญละหนึ่งร้อยบาทของพระหลวงรัชกาลที่เก้าวาระนี้ก็หนึ่งร้อยบาทแล้วมาขององค์ทีปังกรก็หนึ่งร้อยห้าสิบบาทที่เราเคยขายกันใช่ไหมอ่าหลังจากนั้นก็มาดูทรงนำชนบทใช่ไหมเหรียญนี้ใช่ไหมเอ่ยอ่าเหรียญนี้สองร้อยสี่สิบบาทแล้วก็ขยับมาดูสำนักงานข่าวกองแห่งชาติ เอฟ ซี ฮะเหรียญนี้สองร้อยห้าสิบบาทแล้วลงมาดูโรงเรียนนายเรืออากาศสภาพนิกเกิลน้ำทองจับ เอฟ ซี ฮะวันนี้ปะปาขอแค่สามร้อยเท่านั้นเองขอแค่สามร้อยเท่านั้นเองใครอยากได้ราคาเหรียญก็จะอยู่ประมาณแบบนี้แหละ เอฟ ซี ฮะก็ต้องดูการตลาดเหรียญไปเรื่อยๆก่อนเนาะอ่ะจบจากห้าสิบบาทนิกเกิลปะปามีมาฝากเหรียญหนึ่งสำหรับห้าสิบบาทเนื้อเงิน เอฟ ซี ฮะวางกันตรงนี้เลยอย่างนี้เลยนะอ้าว เอฟ ซี ไม่ค่อยได้มากันบ่อยหรอกนะวันก่อนได้มาสองเหรียญมั้งนะวันก่อนนู้นแล้วก็ตามอีกเหรียญหนึ่งก็เอามาลง อี พี นี้เอาใครอยากได้วันนี้ปะปาให้ไปเลยเหรียญละแปดร้อยบาทตามสภาพฮะสวย เอฟ ซี ฮะเป็นเหรียญอ่าไม่ผ่านการใช้งานนะ ไม่ผ่านการใช้งานใครอยากได้วันนี้ปอปาให้ไปก่อนนะเหรียญละแปดร้อยบาทเท่านั้นเองจับกล้องนิ่งแล้วนะ เอฟ ซี ดูภาพเอานะฮะ นะสำหรับนักสะสมที่ ต้องการโทรมาซื้อเข้าไลน์ไม่เป็นเล่นไลน์ไม่เก่งนะปอปาก็พยายามจับภาพเหรียญเด็ดๆไปให้โอเคเนาะจบที่แปดร้อยบาท ห้าสิบบาทเงินพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติ เอฟ ซี ฮะสวยมากเนื้อเงินเนี่ยน่าเก็บสะสมเป็นเหรียญขนาดใหญ่ด้วยไงนะใส่ตลับไว้โอ้โหโชว์ในบ้านสวยงามมาก เอฟ ซี อ่ะโอเคเนาะหลังจากนั้นมามีร้อยบาท เอฟ ซี ฮะ ใครอยากได้ฮะเหรียญละสองร้อยบาทเท่านั้นเองเหรียญละสองร้อยบาทเท่านั้นเองเอาไปกันก่อนนะเหรียญละสองร้อยบาทพอปามีมาฝากแค่สองเหรียญ เอามีสองเหรียญเท่านี้เองโอเคเนาะ เหรียญละสองร้อยบาทขยับเลยมาปิดท้ายรายการแถวสุดท้ายกัน เอฟ ซี ฮะนานแล้วไม่ได้เจอใช่ไหมสำหรับเหรียญหนึ่งบาท ปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบเก้าเป็นสภาพผ่านการใช้งาน เอฟ ซี ฮะแต่ว่าก็ดูเอานะตัวเลขตัวหนังสือยังคมชัดก็ประมาณนี้เหรียญผ่านการใช้งานโอเคไหมฮะอ่าโอเคเนาะผ่านการใช้งานนี่คือเหรียญหนึ่งบาทหมุนเวียนสมัยรัชกาลที่เก้าปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบเก้าเป็นปีรู้สึกจะเป็นปีแรกด้วยแล้วก็ผลิตน้อยที่สุด เอาใครอยากได้ฮะผ่านการใช้งานสภาพผิวประปาว่าไม่ได้ขายกันนานแล้วนี่เนาะก็น่าจะอยู่กันที่ประมาณเหรียญละสามร้อยห้าสิบใน เอฟ ซี ลองดูก่อนนะสามร้อยห้าสิบบาทเลขเก้าก็สวยงามมาก นะก็ประมาณนี้สภาพเหรียญ เอฟ ซี ฮะอยู่ที่สามร้อยห้าสิบบาทหากไม่ผ่านการใช้งานเลยผิวนิกเกิลน้ำทองจับผิวไฟก็จะหมดระดับ ห้าร้อย หกร้อย เอฟ ซี ฮะอันนี้เป็นรูปแบบช่อฟ้าสั้นนะถ้าช่อฟ้ายาวราคานี้ไม่ได้เลย เอฟ ซี ย้ำก่อนนะนี่เป็นช่อฟ้าสั้นนะฮะหนึ่งบาทปีสองเก้าช่อฟ้าสั้นสภาพผ่านการใช้งานระดับนี้เหรียญละสามร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นเอง ช่วงนู้นนะมาปีที่แล้วใช่ไหมเข้ากันมาโอ้โหขายกันลำบากมากเลยมีช่วงหนึ่งนะแต่ท้ายที่สุดเหรียญที่ผลิตน้อยแล้วก็หายากนะ เอฟ ซี นะยังไงก็ถูกนักสะสมเขาเก็บเก็บไปเก็บมาอยู่นั่นแหละแล้วเราก็จะไม่ค่อยเจอกันเห็นไหมเราเริ่มจะไม่ค่อยเจอกันละโอเคเนาะวางไว้ ปุ๊บปีสองเก้า สามร้อยห้าสิบบาทอ้าวหลังจากนั้นเรามาดูห้าบาทครุฑปีพศสองพันห้าร้อยสิบห้าปปามีมาฝากสองเหรียญ เอฟ ซี ฮะไม่ผ่านการใช้งานนะวันนี้ ไม่ผ่านการใช้งานจริงๆนะ เอฟ ซี นะฮะอ่ะก็ดูเอาสภาพผิวเหรียญนะดูเอา เอฟ ซี ฮะ วันนี้สภาพอยู่ที่เหรียญละสามร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นเอง สามร้อยห้าสิบบาทไม่ผ่านการใช้งานนะอ่ะปะปาวางไว้ยังให้ดูด้านหลังแล้วก็ดูด้านหลังก็มาดูด้านหน้ากันโอเคเนาะก็ประมาณเนี้ยสามร้อยห้าสิบบาท เอฟ ซี นะบางทีสภาพเนี่ยจะแตะ วันนี้ปะปาให้ไปกันแล้วกันนะแล้วก็สภาพอยู่ประมาณนั้นด้วยแต่บอกไว้ก่อนนะฮะผิวนิกเกิลน้ำลุ้งจับกันเลยนะจะมีคราบบ้างไหมก็ลองสังเกตดูเอา เอฟ ซี นะเหรียญละสามร้อยห้าสิบบาทวันนี้อยู่ที่สามร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นเองอ่ะให้ดูด้านหน้านะ ให้ดูด้านหน้าแล้วกลับมาดูด้านหลังอีกรอบหนึ่งนะก็จะได้สมดุลกับราคาที่ปะปาแบ่งให้ไปในวันนี้โอเคเนาะอ่ะให้ดูเอา นะ อ่ะโอเคไหม เอฟ ซี ฮะวันนี้ปอปาขอเหรียญละสามร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นเองไม่ผ่านการใช้งานน้ำลุงจับสวยงามกันเลยทีเดียวสำหรับเหรียญห้าบาทหมุนเวียนปีพศสองพันห้าร้อยสิบห้า ห้าบาทพญาครุฑห้าบาทเก้าเหลี่ยมโอเคเนาะมีมาฝากแค่สองเหรียญเท่านั้นเองเอาขยับมาดูเหรียญ อาจปลช่อชัยพฤกษ์ทองแดงจปลช่อชัยพฤกษ์ เอฟ ซี ฮะอ่ะชนิดราคาอัด ใครอยากได้ฮะจสหนึ่งสองสี่สี่สภาพนี่ถ้าพูดถึงว่าสภาพโดยรวมมันสวย เอฟ ซี ฮะนะเพียงแต่ว่าสภาพผิวเขาท่านเองนะสภาพตัวหนังสือลายลักษณ์อักษรการปั๊มนี่ยังเหลือค่อนข้างสมบูรณ์ชัดเจนอยู่ผ่านการใช้งานสมบูรณ์ระดับหนึ่ง เอฟ ซี ฮะนะเพียงแต่สีผิวเขาจางไปนิดนึงอ่ะ เอฟ ซี ฮะแต่เป็นผิวเดิมนะนะผิวเดิมนั่นแหละนะคำๆแบบนี้ก็ผิวเดิมเอาใครอยากได้ฮะเหรียญนี้ปอปาให้ไปก่อนตามสภาพผิวเหรียญเหรียญละหนึ่งร้อยห้าสิบบาท โอเคไหมเหรียญนี้ก็ถือว่าขอบเหรียญก็ยังพอสมบูรณ์อยู่แล้วกลางเหรียญก็ยังสมบูรณ์เราไม่เห็นแผลเป็นหรือว่าผิวผุก่อนมากมายไก่กองนัก เอฟ ซี ฮะเหรียญนี้เอาปาปาขอแค่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นเองอัด เอฟ ซี ฮะ อัดใครอยากได้ทองแดงอัดโอเคเนาะรู้สึกนุ่งนอน เอฟ ซี ปาปานอนดึกแล้วก็ตื่นดึกด้วยเมื่อคืนนี้ <laughs> จบแล้วหลังจากนั้นมาดูของรัชกาลที่แปดกันบ้างห้าสตางค์พระเศียรโต เอฟ ซี ฮะ สภาพวันนี้ปาปาให้ไปเหรียญละหนึ่งร้อยห้าสิบบาท หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนี่คืออ่าห้าสตางค์รูปแบบพระเศียรโตด้านหลังครุฑปีสองสี่แปดเก้าเนื้อดีบุกสมัยรัชกาลที่แปดต้องบอกเลยว่าถึงยังไงก็เป็นเหรียญที่เคยระบุไว้ว่าเป็นเหรียญหายากยิ่งเป็นพระเศียรโตแบบนี้ด้วยนะหลายคนเห็นปอปามาขายบ่อยไงใช่ไหมก็เลยอาจจะตายใจไปแต่ปอปาก็พยายามบอกแล้วนะ เอฟ ซี เหรียญหายากก็คือเหรียญหายาก นึกออกไหมฮะนะบางทีบางคนบางท่านเขาก็อาจพบเจอเพราะว่าเพราะว่าเขาก็มีอยู่จริงใช่ไหมก็อาจพบเจอนั่นแหละแต่บางคนบางท่านใครที่ยังไม่มีราคาขาลงแล้ว เอฟ ซี ฮะตามสภาพผิวเหรียญนั่นแหละอ้าวเหรียญละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทโอเคเนาะวางไว้ แล้วขยับมาดูเหรียญละสี่ร้อยบ้าง เอฟ ซี ฮะปอปาบอกแล้วว่าเหรียญ บางเหรียญหายากนั้นจะเห็นว่าปอปาไม่ได้นำมาทุก อี พี หรอกนะ ไม่ได้นำมาทุก อี พี เหมือนเหรียญเหล่านี้เนาะเอานี่คือเหรียญอ่าเฟืองเงิน เอฟ ซี ฮะเหรียญเฟืองเงินไม่มีรอสอสมัยรัชกาลที่ห้าเป็นเหรียญกระสาบชุดเดียวกันกับเหรียญหล่อห้าตราแผ่นดินนะแต่นี่เป็นเป็นชนิดราคาเฟืองก็ผลิตออกมาจากเนื้อเงินเช่นเดียวกันก็จะมีทั้งไม่มีรสอแบบนี้แล้วก็มีรสอเห็นไหมอ่าเหรียญบาทหนึ่งร้อยห้าตราแผ่นดินอะไรประมาณเนี้ย เหรียญสองสลึงแล้วก็มาเหรียญเฟืองแบบนี้ เอฟ สี่ ห้าสภาพผ่านการใช้งานแต่ผิวยังดีอยู่นะผิวยังดีอยู่ก็ประมาณนี้ดูเอา เอฟ ซี นะ สวยจัดก็โอ้ยว่ากันหลายตังค์แหละไม่ต้องห่วงเอาวันนี้สภาพผิวเหรียญอยู่ที่สี่ร้อยบาทเท่านั้นเองปอปามีมาฝากเหรียญเดียวนะสี่ร้อยบาท เอฟ ซี ขนาดห้าบาทปีสี่หกนี่ <laughs> ขายออกนะสภาพนี่ ก็ผ่านไปผ่านมาก็สี่ร้อย ห้าร้อยแล้วนะนี่เป็นเหรียญเฟืองนะ เอฟ ซี เฟืองเงินสมัยรัชกาลที่ห้าอายุนี่คนละอย่างกันกับเหรียญห้าบาทปีสี่หกเลยนะถ้าใครสำหรับใครที่ต้องการเก็บสะสมมาทำคุณค่าทางจิตใจนะแต่ถ้าอืมปะปาก็มาประมาณนั้นให้ฟังนะเอาเหรียญเฟืองเนี่ยเนี่ยราคาเดียวกันกับห้าบาทปีสี่หกเลยสภาพเขาก็ยังมีน้ำน้ำเงาจับเลยแหละ เอฟ ซี น้ำลุ้งจับอยู่เห็นไหมอ่ะแต่เหรียญรุ่นนี้ เอฟ ซี ฮะถ้าหาขอบครบสวยจัดจัดสมบูรณ์จริงๆเนี่ยราคาสูงปะปาบอกเลยว่าปาทำรายการให้ปะปาบอกแล้วเหรียญเฟืองเนี่ย เป็นตั้งแต่ต้นกำเนิดที่ปั๊มมาแน่นอน เอฟ ซี ฮะที่ปะปาดูก็เป็นแม่ตาสมัยก่อนเนาะบังเอิญมั้งนะสังเกตดูว่าขอบเหรียญรุ่นเนี้ยจะไม่เต็มพิกัดเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์นะก็อาจจะมีบ้างแต่ว่า <coughs> ตอนที่ปะปาเจอมา อ่ะโอเค เอฟ ซี ฮะเหรียญนี้สี่ร้อยบาทเท่านั้นเองหลังจากนั้นมาดูเหรียญละแปดร้อยแล้วก็เก้าร้อย เอฟ ซี ฮะทำไมต้องแปดร้อย เก้าร้อยสำหรับเหรียญหนึ่งบาท ช้างสามเสียนสมัยรัชกาลที่หกอันนี้เป็นปี <coughs> ปีพศสองพัน สี่ร้อยห้าสิบเก้า นะใครอยากได้ใครอยากได้ฮะเหรียญนี้ดูแล้วนะเอาให้ดูแล้วเนาะด้านหลังแล้วก็มาดูด้านหน้าเหรียญนี้เหรียญละแปดร้อย เอฟ ซี เหรียญละแปดร้อยนะ ถือว่าได้ของดีไปเลยทีเดียวก็ต้องบอกก่อนว่าเหรียญผ่านการใช้งานนั่นแหละ เอฟ ซี นะแต่ว่าราคาไม่ค่อยสูง เพราะว่าปอปาก็ขายตามสภาพผิวเหรียญเหมือนกันแต่ผิวเหรียญค่อนข้างสวยเลยผ่านการใช้งานก็ตามอะไรนี้ เอฟ ซี ครับปีห้าเก้าอ่ะห้าเก้า เหรียญละแปดร้อยบาทวางไว้ก่อนนะให้เฉพาะวันนี้นะฮะเพราะปอปาก็ไม่ได้หาเข้ามาได้ทุกวัน ก็น่าจะเป็นเหรียญหายากใช่ไหมเออนะถ้าหากปอปาไม่ได้มาทุกวันมันเหรียญเหล่านี้เหรียญนี้ก็น่าจะเป็นเหรียญติดอันดับหายากบ้างแล้วล่ะนะพูดถึงว่าในวงการเราเอาใครอยากได้ปีห้าเก้าผ่านการใช้งานเหรียญละแปดร้อยบาททีนี้มาดูปีห้าแปดเขาผลิตน้อยกว่านะสภาพใกล้เคียงกันเลยเอาปีห้าแปด เอฟ ซี ฮะดูเอานะแล้วก็พลิกมาดูด้านหน้ากัน เหรียญนี้เก้าร้อยบาทฮะเพราะว่ายอดจำนวนการผลิตเข้าไกลกันอย่างปีห้าเก้ารู้สึกเท่าไหร่นะเก้า เก้าล้านใช่ไหม ใช่ไหมเอ่ยน่าจะประมาณประมาณตัวเลขกลมๆน่าจะเก้าล้านแต่ปีห้าแปดนั้นเขาแค่ <coughs> เอฟ ซี ฮะโทษทีนะห้าล้านเหรียญเท่านั้นเอง นะฉะนั้นราคาจะไกลกันนิดนึงปะปาขายตามสภาพวันนี้ เอฟ ซี ฮะเอาใครอยากได้ สำหรับนักสะสมที่เข้ามาประดับวงการใหม่ เอฟ ซี ฮะ <coughs> เหรียญไหนเป็นเหรียญที่ได้รับความนิยมปะปาก็จะบอกไป เหรียญไหนที่ผลิตออกมาน้อย <coughs> ปะปาก็จะบอกไปนะพอดีปะปาไม่ค่อยแข็งแรง เอฟ ซี ฮะรู้สึกว่าพักผ่อนน้อยปะปาก็จะบอกบอกบอกไปตามต้นตำนานของเหรียญไป เอฟ ซี ฮะอันไหนเป็นเหรียญที่ได้รับความนิยมแต่ยอดจำนวนการผลิตเยอะที่ได้รับความนิยมอยู่ปะปาก็จะบอกไปเหรียญที่ได้รับความนิยม เอฟ ซี ฮะถ้าถามว่าทางด้านอนาคตเนี่ยยังไงเขาก็แพ้เหรียญตัวติดผลิตน้อยหายากแล้วก็ยังจะแพ้เหรียญโบราณนะเราต้องทำใจเนาะก็ต้องทำใจฮะเพราะว่าตั้งแต่ไหนแต่ไรมาเนี่ยเหรียญที่ผลิตน้อยหายากนั้นเขาก็ครองตำแหน่งมาตลอดแต่ปัจจุบันวันนี้เหรียญที่ได้รับความนิยม ถูกเอามานำเสนอจากช่อง YouTube ต่างๆรวมถึงช่องของป.ปลาด้วยก็ทำให้ชาวไทยเรานักสะสมบ้านเรานั้นตื่นตัว เอฟ ซี ฮะก็เก็บกันแต่ท้ายที่สุด เอฟ ซี ก็เกิดจากความนิยมกระแสนั่นแหละนะถึงจะมีการซื้อขายเป็นเรื่องธรรมดานะถ้าเราไม่ติดกระแสไม่ตามกระแสไม่หลงกระแสกันเลยเนี่ยอะไรก็ขายไม่ได้เนาะก็ถูกแล้วแหละ เอฟ ซี ฮะก็เป็นไปตามเงื่อนไขของอ่าวงการเหรียญเนาะก็ประมาณนี้ <coughs> โอเคเนาะไปเดี๋ยวคลิปหน้าพบเจอกันใหม่นะปีนี้ปอปาคลิปวิดีโอนี้ปอปาฝากขอบคุณนักสะสมทุกคนทุกท่านเลยที่เกียรติติดตามรับชมแล้วก็เข้ามาแบ่งปันเหรียญในช่องของปอปาสำหรับนักสะสมที่เข้าไลน์ไม่เป็นเล่นไลน์ไม่เก่ง เอฟ ซี ฮะปอปาขึ้น เบอร์โทรไว้ให้เลยหรือใครถนัดทางไลน์นะที่มีไลน์แล้วก็ซื้อทางไลน์เลยสำหรับคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายคุณลุงคุณป้าเนี่ยหากเข้าไลน์ไม่เป็นเล่นไลน์ไม่เก่งไม่มีลูกหลานอยู่ด้วยใช่ไหมไม่มีลูกหลานอยู่ใกล้อะไรประมาณนี้เขาไปทำงานทำการเขาไปร่ำเรียนกันหมดเนี่ยนะอยู่ผู้เดียวนะอยู่สองตายายสองอยู่สองพ่อแม่อะไรประมาณนี้ ก็ เบอร์โทรอยู่ใต้คลิปวิดีโอนั่นแหละ เอฟ ซี ฮะสำหรับผู้ซื้อเหรียญนะนะลองโทรเข้ามาหาแอดมินได้เลยโอเคนะฮะเดี๋ยวแอดมินเขาใช้รายละเอียดไปนะโทรเข้ามาซื้อได้เลยแต่สำหรับคนขายเหรียญนะ เอฟ ซี ปอปาบอกนะคนขายเหรียญนั้นโทรเข้ามาไม่ได้เนาะถ้าหากโทรเข้ามาบอกว่าจะขายเหรียญปอปาไม่มีเวลามากนักอย่ากดปอปานะปอปาแอดมินเขาอาจจะขอวางสายก่อนเลยเพราะเขาต้องติดขัดเพราะถ้าเปิด อี พี แล้วเนี่ยเขาต้องติดติดขัดการตอบรับในการขายเหรียญก็ต้องคุยกับนักสะสมที่เข้ามาซื้อเหรียญเนาะสำหรับผู้เขาเอาเหรียญเข้ามาขายเนี่ยก็ต้องถ่ายรูปประเมินราคากันอยู่แล้วฉะนั้นก็ต้องผ่านทางไลน์ โอเคไหมฮะอ่ะจบละเดี๋ยวคลิปหน้าพบเจอกันใหม่คลิปนี้ สวัสดีครับ